สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ 20 ธันวาคม 2564 ครับคลิปรอบค่ำครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับมีท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรและเป็นชาวนาถามมาว่า ปีนี้ปี 2564 และปี 2565 นี้ ธนาคารธกส.มีโครงการชำระดีมีคืนเหมือนปีที่แล้วหรือไม่ นะครับคลิปนี้เลยมาทำคลิปให้ดูว่าธกส.มีครับ มีโครงการชำระดีมีคืนโดยเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ครับ สำหรับผู้ที่เป็น ลูกหนี้เงินกู้ของธนาคารธกส.นะครับ ถ้าชำระหนี้ในช่วงนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือ 15 ธันวาคมเป็นต้นไป 64 นี่ ถึงไม่เกิน 31 มีนาคม 65 นี่ใครมีการไปชำระหนี้ช่วงนี้ธนาคารธกส.จะมีการคืนเงินดอกเบี้ยให้นะครับ คืนสูงสุด 1,000 บาทครับ หรือ ประมาณ 20% ของจำนวนดอกเบี้ยที่จ่ายไปจริง แต่ไม่เกิน 1,000 บาทต่อรายนะครับวิธีการคืนก็คือจะโอนคืนเข้าบัญชี ผู้ไปชำระหนี้ในวันถัดไปนะครับยกตัวอย่างไปชำระหนี้วันนี้ชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอก เสร็จแล้วพรุ่งนี้ธนาคารธกส.ก็จะโอนส่วนที่เป็นดอกเบี้ยคืนให้ 20% ของจำนวนดอกเบี้ยที่จ่ายไปจริงแต่สูงสุดไม่เกิน 1,000 บาทต่อรายนะครับ ก็สรุปธกส.มีโครงการชำระดีมีคืนนะครับก็ไปชำระหนี้ได้นะครับทุกท่านที่เป็นลูกค้าธกส.นะครับและก็ รายละเอียดอื่นๆก็ยังมีอีกเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ธกส.สาขาใกล้บ้านครับ สวัสดีครับ